สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำอีเวนต์นะคะ Disney Easter นะคะ ก็จะเป็นอีเวนต์เก็บไข่เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าในแต่ละวันเนี่ยเราจะรับอะไรได้ฟรีนะคะ ก็ตรงทางขวามือนะคะ จะมีลอตโต้อยู่ที่เป็นรูปไข่นะคะ อันนี้ก็คือ Blank Egg นะ เราจะกดรับฟรีได้นะคะ ครั้งแรกก็คือจะรีเซ็ตตอน4 ทุ่มนั่นแหละ ฟรีวันละ1ครั้งนะคะ ส่วนครั้งต่อไปโนก็จะเสีย5 cash นะคะ เดี๋ยวรอดูอันนี้ก่อนนะ ก็คือที่เขาจะมีคนเรียก Special Alien นะคะ ให้เราเก็บ เราจะสามารถเก็บวัตถุดิบได้นะคะ แล้วก็ไข่อะไรอย่างนี้เนาะ ได้จำกัดนะคะ อย่างละ 10 ชิ้นต่อวันเท่านั้นนะ อ่ะโอเคไม่มีไข่ เรามาดูที่ลอตโต้อันต่อมานะคะ เป็น Magic Pen นะคะ อันนี้ก็จะกดรับได้ฟรีเหมือนกันนะคะ วันละ1ครั้ง ครั้งต่อไปก็คือ5 cash แต่อันเนี้ยไม่กดในนี้ก็คือไม่ได้เสียหายอะไรเลย เพราะว่าตอนที่มีคนเรียก Special Alien ออกมานะคะ เห็นไหม เนี่ย คือมันจะมีแต่ Magic Pen นะคะ เยอะ เยอะมาก แล้วก็จะไม่ค่อยเห็นไข่ออกมา ก็ถ้าเรามี Blank Egg นะคะ กับ Magic Pen แล้วเนอะเราก็มาระบายที่นี่นะคะ กดเข้าไปเลย วิธีระบายนะคะ ก็จะมีแบบ normal เนอะแล้วก็ special special เนี่ยก็จะเสีย1 cash นะคะ ต่อ1ครั้ง ตรงนี้เขาก็จะบอกเงื่อนไขไว้ด้วยนะคะว่าต้องใช้ Blank Egg นะคะกับ Magical Paint อย่างละ1ชิ้นในการระบายสี เราก็สามารถระบายแบบ normal นะคะได้ฟรี แต่ต้องใช้ cash 1เหรียญเพื่อที่จะระบายสีแบบ Special Paint นะคะ มีโอกาสได้รับ Rainbow Egg มากขึ้นเมื่อระบายแบบ Special Paint สามารถตรวจสอบจำนวน Paint Egg ที่มีอยู่ได้ที่หน้าแลกรางวัล Blank Egg Magical Paint Paint Egg ที่มีอยู่จะหายไปทั้งหมดเมื่อกิจกรรมสิ้นสุดลง โปรดดูรายละเอียดที่ประกาศ วิธีตรวจสอบไข่นะคะ ก็ดูที่นี่ได้เลย มันจะมีแบบนี้นะคะ เป็นกล่องของขวัญเนาะ ขึ้นมาที่ตัว NPC นะคะ น่าจะชื่อว่าไอรีนหรือเปล่า มีคนเรียกอันนี้ออกมาอีกแล้ว เดี๋ยวรอดูไข่ก่อนนะ มีไหม มีสี อ่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นสีนะคะ ไข่ไม่ค่อยออกมาหรอกเนาะ เข้าไปที่นี่นะคะ ไปเช็คไข่เนอะแล้วก็ไปดูของรางวัลนะคะ นี่เลย ข้างบนมุมซ้ายนะคะ ก็จะเป็นจำนวนไข่ของเราที่เรามีนะ เราก็จะมีไข่รุ้งนะคะ 7 สีชมพู 7 สีฟ้า 10 แล้วก็สีเหลือง 11 นะคะ ตรงนี้ก็จะมีไอเทมให้แลกนะคะ 3 ชิ้นบนเนี่ยก็คือเป็นไอเทมที่แลกแล้วใช้เลยใน square นะคะ ก็จะเป็นอันนี้ให้เราลองใส่ชุดนะคะ แล้วก็จะเพิ่มความเร็วด้วย 5 นาที แล้วก็อันที่2นะคะ ก็จะเป็นลองสวมใส่ไอเทมเนอะแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่บวกขยายร่างด้วย ก็มีเวลา 5 นาทีเหมือนกัน และอันสุดท้ายนะคะ ใช้ไข่รุ้งเนี่ยก็จะเรียก Special Elin นะคะ เพื่อทำให้ Paint Egg และ Magic Paint นะคะ ปรากฏขึ้นก็จะเป็นไข่ที่ระบายสีแล้วนะคะ แล้วก็ กับสีนะคะที่เอาไว้ใช้ระบายไข่ นั่นแหละก็จะมีโอกาสออกจาก การเรียก Special Elin นะคะ ต่อมามาดูแฟชั่นกันบ้างนะคะ ก็จะมีเมกตาเนาะ ซึ่งน่าจะเปลี่ยนสีได้มั้งเพราะว่ามีไอคอนแอนิเมชันอยู่ แล้วก็มีออร่า super rare นะคะ อันนี้น่าจะเป็นหมวกหรือเปล่า แล้วก็เป็นชุดนะคะ เป็นเซตเลย สีเหลือง สีชมพูนะคะ แล้วก็สีฟ้า คือน่ารักทุกเซตเลยนะคะ ต่อมาเป็นของตกแต่งนะคะ ก็จะมี epic นะคะ 2 ชิ้นเลย แล้วก็ super rare แล้วก็มีของ rare นะคะ แล้วก็ของธรรมดาเนาะ3ชิ้น ในส่วนของอีเวนต์นะคะ เขาก็จะบอกทิปเนาะ 1 วันศุกร์เสาร์อาทิตย์คือโอกาสทอง เอลินจะปรากฏตัวทุก 5 นาทีในช่วง 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่ม ก็น่าจะเป็น 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มเวลาไทยนะคะ ก็จะได้ไข่นะคะ Blank Egg เนาะ 2 ถ้าอยากสะสมวัตถุดิบด้วยวิธีที่ง่ายกว่านี้ก็คือ จะสามารถได้จากกาชานะคะของดิสนีย์เนาะ แล้วก็ ไปหน้าสุ่มรับก็ได้นะคะที่เสีย 5 cash นั่นแหละ 3 อย่าพลาด Special Elin กันนะ Magic Paint ที่จำเป็นสำหรับการระบายสีและ Paint Egg ที่จำเป็นสำหรับการแลกรางวัลจะปรากฏที่ square ก็คือ Special Elin เนี่ยคนจะเรียกออกมาบ่อยมากนะคะ นี่ไง เรียกมาอีกแล้ว คือมาบ่อยมากๆนะคะ รอเก็บไข่กันได้เลยเนอะถ้าเก็บสีเต็มแล้วนะคะ ไหนดูซิมีไข่ไหม ไข่มันก็จะไม่ค่อยออกอะออกยาก อ่ะ ไม่มีนะคะ โอเค ไปดูทิปอันต่อไปนะคะ ทิปอันต่อมานะคะ วิธีการระบายสีมีอยู่ 2 แบบด้วยกัน ได้แก่ normal นะคะ แล้วก็ special หากระบายสีแบบ special จะมีโอกาสได้รับ Rainbow Egg เพิ่มขึ้น แต่ต้องระวังให้ดี หากระบายสีได้ไม่ดีพอลูกเจี๊ยบอาจฟักออกมาจากไข่ ทำให้ระบายสีไม่สำเร็จ ถ้าระบายแบบ special แล้วไม่สำเร็จนะคะ ก็จะมีโอกาสได้เจ้าลูกเจี๊ยบตัวนี้นะคะ แต่ถ้าแบบธรรมดารู้แล้วไม่สำเร็จก็จะไม่ได้เจ้าลูกเจี๊ยบตัวนี้นะคะ ทุกๆ ครั้งที่ผู้เล่นนะคะ ทั้งหมดเนี่ยแลกไข่ถึง 100,000 ชิ้นนะคะ Special Elin ก็จะปรากฏตัวออกมานั่นเองนะ ของขวัญสุดพิเศษจะได้รับเหรียญตาอีสเตอร์เป็นของที่ระลึกเมื่อจำนวนรวมของการแลกไข่นะคะถึง 2 ล้านชิ้น ยังไม่พอหน้าจอหลักจะเปลี่ยนไปด้วยนะ อันนี้ก็น่าจะหมายถึงบ้านเรานั่นแหละ นะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็จะมีอีกอีเวนต์หนึ่งนะคะ ให้เราทำเนาะ ไปทำ Collection Mission กันเถอะ ไปเคลียร์ mission ที่ปรากฏขึ้นสัปดาห์ละครั้งเพื่อรับไอเทมพิเศษตลอด 4 สัปดาห์กันเลย คว้า Magic Item ให้ได้ หากเคลียร์ mission ครบทั้งหมด จะได้รับเป็นโปสเตอร์อันนี้นะคะ นี่เลย 2019 Happy Easter ในนี้นะคะก็จะมี mission ให้เราทำนะคะ แต่ละสัปดาห์นกก็จะอัปเดตเพิ่มเข้ามานะคะ ตอนนี้ก็จะเปิด mission 1อยู่นะคะ แล้วก็วันที่ 4 เมษายนนะคะ ก็จะเปิด 2 11 เมษายนก็จะเปิด mission ที่ 3 นะคะ แล้วก็ 18 เมษายนเปิดอันที่ 4 นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าพูดไม่ครบตกหล่นอะไรยังไงก็ สามารถคอมเมนต์มาทักท้วงกันได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องคนเมื่อกี้มากเลยนะที่มาทักนะคะในสแควร์ คือแบบไม่คิดว่าจะมีคนจำได้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็ถ้าอยากดูคลิปต่อๆไปนะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ บ๊ายบาย